ตอนที่ 293 เจ้ากำลังมองหาเทพแห่งท้องทะเลแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้า 1. หลี่ฉางโซ่ยังคงใช้หลีกลี้วารีเร้นกายในน้ำทะเลอย่างต่อเนื่องมุ่งหน้าไปยังค่ายกลโจมตีที่ กองทัพตุ๊กตากระดาษจำลองจัดวางเอาไว้ มันเป็นการโต้กลับด้วยการปิดล้อมอีกฝ่ายหนึ่ง ด้วยกลอุบายบางอย่างเช่นปลากระดาษบัดนี้หลี่ฉางโซ่แน่ใจแล้วว่ามีปลาประมาณ300ตัวที่ไล่ตามเขาและปิดกั้นเขาไม่ให้ออกไปได้ ในฝูงของพวกมันมีเซียนเทียน42ตัว ส่วนที่เหลือล้วนเป็นเซียนเสินพวกมันส่วนใหญ่ เป็นปลาวิญญาณซึ่งมีหัวเป็นปลาและมีร่างเป็นมนุษย์ที่มาจากเผ่าทะเล สิ่งที่สะดุดตากว่านั้นคือนางเงือกงดงามที่มีเรือนร่างเย้ายวน 2-3 ตัวริมฝีปากปลาหนา ของพวกมันเป็นสีแดงสดซึ่งไม่รู้ว่าถูกทาด้วยอะไรพวกนางค่อนข้างดูน่าตื่นตาเล็กน้อยหลี่ฉางโซ่ได้หลบเลี่ยงการสกัดกั้นของคู่ต่อสู้มาหลายครั้งติดต่อกันแล้ว ทุกครั้งที่คนเหล่านั้นต้องการจะปิดล้อมเขาหลี่ฉางโซ่ก็จะใช้หลีกลี้วารีเร้นกายอย่าง รวดเร็วมากขึ้นจนรอดพ้นจากการถูกปิดล้อมได้ ในเวลานั้นหลี่ฉางโซ่ที่กำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็เปลี่ยนทิศมุ่งไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้โดยไม่รู้ตัว กระดาษจำลองมนุษย์ก็มาถึงเกาะร้างแห่งหนึ่งในทะเลบูรพาหลังจากตรวจสอบสถานการณ์ ภายใน 2-3 พันลี้แล้วเขาก็เก็บตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์2ตัวที่รับผิดชอบด้านการขนส่ง ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์หลายสิบตัวที่ปล่อยพิษและโปรยถั่วให้กระจายออกไปยังพื้นที่ต่างๆเอาไว้ใช้ในภายหลังหลี่ฉางโซ่ได้วิเคราะห์ว่าเขาถึงถูกสกัดกั้นด้วยเหตุใดแล้ว แต่หลังจากวิเคราะห์แล้วทางเลือกหนึ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดในบรรดาตัวเลือกต่างๆที่เขา คิดได้ทั้งหมดก็คือบัดนี้เขาตกเป็นเป้าหมายของกองกำลังกบฏเผ่าทะเล แม้จะไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่ว่าเป็นแผนร้ายของสำนักบำเพ็ญประจิมที่จะแก้แค้นเขา แต่หากเพียงมุ่งเป้าไปที่ร่างจำแลงของเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็จะดูไร้เหตุผลเกินไปเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้นหากสำนักบำเพ็ญประจิมโจมตีจริงๆพวกเขาก็เพียงส่งคนดุร้ายในระดับเซียน จินมาลอบทำร้ายเขาร่างนี้ของเขาย่อมไม่มีพลังพอจะจัดการมันได้เลย เขาคิดว่าเป็นไปได้กว่า8ส่วนที่ปัญหานี้น่าจะเกิดขึ้นเพราะมีหลายคนเรียกเขาว่าเทพแห่ง ท้องทะเลในระหว่างงานเลี้ยงที่วังมังกร ทว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ในเวลานั้นผู้คนในศาลสวรรค์จะอยู่ข้างๆซึ่งหากปกปิดตัวตนของเขาเขาก็จะไม่อาจเป็น สะพานมิตรภาพเชื่อมระหว่างเผ่ามังกรและศาลสวรรค์ได้หลี่ฉางโซ่ค่อยๆปรับความเร็วของหลีกลี้วารีเร้นกายซึ่งให้ภาพลวงตาที่ทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกว่า ในยามนี้เขาได้ใช้เคล็ดลับบางอย่างเพื่อเร่งความเร็วอย่างต่อเนื่อง ในเวลานี้เมื่อผลของเคล็ดลับเริ่มจางลงก็ทำให้พวกกบฏเผ่าทะเลคิดว่าโอกาสของพวกเขามาถึงแล้ว บัดนั้นก็มีร่างหลายร้อยร่างภายในรัศมี 1,000 ลี้เริ่มต้นการปิดล้อมครั้งสุดท้ายของพวกมัน แล้ว และด้วยความเคารพต่อศัตรูของหลี่ฉางโซ่จึงมีความคิดแล่นพล่านเปลี่ยนไปอย่างบ้าคลั่ง ในใจเขาได้เตรียมแผน3กลยุทธ์และ6แผนสำรองเอาไว้แล้วทุ่มเทเพ่งจิตทั้งหมดลงไปใน ทันที ขณะนี้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ทั้ง6ได้เตรียมการเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูแล้วพวกเขา โปรยโอสถไร้สีไร้กลิ่นลงไปในทะเลซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรจึงจะมีผลไปถึงพื้นที่ทะเลใกล้กับเกาะ ร้าง จากนั้นร่างตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่ซึ่งตกเป็นเป้าหมายโดยบังเอิญ ก็พุ่งเข้าไปในการซุ่มโจมตีของเหล่าปรมาจารย์หลายคนในฝ่ายศัตรู ทันทีที่การต่อสู้ในทะเลเริ่มต้นขึ้นหลี่ฉางโซ่ก็ถอยกลับฉับพลันโดยไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ ได้ลงมือโจมตีใดๆเซียนเทียนเผ่าทะเล2-3ตัวที่เก่งกาจในการต่อสู้ทางน้ำก็ยังไม่อาจหยุดเขาเอาไว้ได้ชั่ว ขณะหนึ่ง นี่เป็นผลของความพยายามและครุ่นคิดถึงวิชาหลีกลี้วารีเร้นกายอย่างต่อเนื่องในยามนั้น ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจนักทั้งหมดล้วนเป็นเพราะเขาสุดแสนอัตคัดและไร้สมบัติ วิญญาณจึงทำได้เพียงชดเชยด้วยการใช้พลังเวทแทนเท่านั้น ไม่นานหลังจากนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่ก็มายืนอยู่บนเกาะร้างนั้น ในเวลานั้นก็มีกระแสน้ำวนปรากฏขึ้นบนพื้นผิวทะเลรอบๆเกาะร้างในขณะที่ร่างหลายร้อย ร่างจากระยะไกลได้เข้ามาใกล้และตีขนาบล้อมรอบพวกเขาพร้อมๆกัน อีกฝ่ายหนึ่งระวังตัวน้อยมากเขาไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในบริเวณนั้นและไม่ได้สังเกตเห็นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์หลายสิบตัวที่ซุ่มซ่อนอยู่ที่ก้นทะเลหลี่ฉางโซ่มองสำรวจสภาพแวดล้อมไปรอบๆบัดนี้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์มีพลังเซียน เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยมันถูกใช้เพื่อป้องกันการต่อสู้และคุ้มกายตัวเองทั้งสิ้น ดังนั้นฐานพลังปราณในระดับเซียนเทียนขั้นเริ่มต้นของเขาจึงถูกเปิดเผยออกมา มนุษย์ปลาส่วนใหญ่ที่อยู่รอบตัวล้วนเยาะเย้ยและมองดูมนุษย์ที่พวกมันรายล้อมอยู่อย่าง วางโต เมื่อคนเผ่าทะเลเหล่านี้ไล่ล่าตามหลี่ฉางโซ่พวกเขาก็สงสัยในทันทีว่าเทพแห่งท้องทะเลที่ พวกเขาซุ่มโจมตีและจับในวันนี้เป็นวิญญาณปลาหนีชิวหนึ่งจากทะเลสาบขนาดใหญ่บนบกแต่ใน ที่สุดพวกเขาก็ทุ่มเทอย่างหนักจนปิดล้อมชายผู้ลื่นไถลเหลี่ยมจัดคนนี้เอาไว้ได้สำเร็จ ทะเลเป็นบ้านเกิดของเผ่าทะเลของพวกเขา ในขณะนี้หลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วเล็กน้อยในขณะที่ถูกปิดล้อมด้วยคนเผ่าทะเลหลายร้อยคนใน อีกด้านหนึ่งนั้นผู้ฝึกบำเพ็ญของเผ่าทะเลก็เริ่มจ้องมองหลี่ฉางโซ่อย่างเกลียดชัง ราวกับพวกเขาคิดว่าหลี่ฉางโซ่มีความบาดหมางกับพวกเขาและมองพวกเขาเป็นศัตรูจน จะแล่พวกเขาออกเป็นชิ้นๆแล้วเอาไปจิ้มวาซาบิกินให้หายแค้น เผ่าทะเลส่วนใหญ่ในโลกบรรพกาลจะมีร่างเป็นมนุษย์และมีหัวเป็นปลา มีเพียงเงือกเท่านั้นที่มีร่างกายท่อนบนเป็นเผ่ามนุษย์และลำตัวส่วนล่างเป็นหางปลา นอกจากนี้ยังมีร่างในรูปแบบที่แบ่งเป็นครึ่งคนครึ่งปลาซึ่งแยกส่วนกันจากตรงกลาง หากเต๋าสวรรค์ไม่ยินยอมพวกเขาย่อมจะไม่อาจดำรงอยู่ได้อย่างแน่นอน หัวใจของหลี่ฉางโซ่แจ่มกระจ่างชัดเจน ดวงตาของเขาฉายแววหวาดกลัวและดู กระวนกระวายเล็กน้อยเมื่อมองไปรอบๆเมื่อเผ่าทะเลเข้าล้อมรอบเขาหลี่ฉางโซ่ก็ถามอย่างเย็นชาว่าสหายเต่านี่หมายความอย่างไร เทพแห่งท้องทะเลทักษิณ สาวทะเลซึ่งเป็นเซียนเทียนขั้นสูงสุดถือตรีศูลเหล็กและร้องตะโกนว่าเจ้าช่วยเผ่ามังกร กดขี่รังแกเผ่าทะเลของข้าวันนี้คือวันตายของเจ้าแล้วตาย ช้าก่อนหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วและร้องตะโกนเบาๆเขาคำนวณเวลาว่ายาสลบจะออกฤทธิ์เมื่อใดอยู่ ในใจของเขาและคาดเดาว่าอีกฝ่ายซ่อนฐานพลังของพวกเขาเอาไว้หรือไม่ เขาแอบควบคุมตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์อีกตัวหนึ่งและแอบใส่พิษปราณวิญญาณเข้าไป ในลมปราณของพวกมนุษย์ปลาเหล่านี้อย่างเงียบๆเพื่อความปลอดภัยหลี่ฉางโซ่ต้องชะลอเวลาระยะหนึ่งเพื่อให้พิษออกฤทธิ์ได้เต็มที่ จากนั้น เขาก็กล่าวต่อไปว่าในเมื่อเจ้ากำลังมองหาเทพแห่งท้องทะเลทักษิณมีอันใดเกี่ยวข้องกับข้า นักพรตเต่าไห่เซินเล่า นักพรตเต่านักพรตเต่าไห่เซิน มนุษย์ปลาหญิงตกใจอย่างเห็นได้ชัดและขมวดคิ้วพลางกล่าวว่าเจ้าคือเทพแห่งท้อง ทะเลทักษิณมิใช่หรือหลี่ฉางโซ่ยักไหล่และกล่าวว่าเจ้าเคยได้ยินผู้ใดเรียกข้าว่าไห่เซินไห่เซินในวังมังกรนั้น ฟัง ดูเหมือนเทพแห่งท้องทะเลหรือไม่กล่าวตามตรงข้าเคยเห็นเทพแห่งท้องทะเลทักษิณแล้ว เขา เป็นผู้อาวุโสที่ดูใจดีมีเมตตาแตกต่างจากข้าอย่างสิ้นเชิงนี่ข้าไม่ได้ใช้ภาพลวงตาหรือกลอุบายใดๆเลยนะข้าย่อมหลอกพวกเจ้าไม่ได้อย่างแน่นอนใช่หรือไม่ หือ มนุษย์ปลาสองสามคนที่เป็นเซียนเทียนขั้นสูงสุดต่างมองตากันด้วยดวงตาที่ฉายแววสงสัยออกมา พวกเขาเข้าใจผิดหรือไม่ มนุษย์ปลากล่าวว่าข้ายอมฆ่าผิดคนมากกว่าจะปล่อยคนผู้นี้ไป ใช่มนุษย์ก็น่ารังเกียจพอๆกับมังกรอย่าปล่อยให้คนผู้นี้ไปหลี่ฉางโซ่เงียบงันทันที พวกเขาเชื่อเรื่องเหลวไหลนั่นจริงๆหรือ ทั้งที่รู้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วว่าโดยทั่วไปแล้วชนเผ่าทะเลไม่ค่อยมีสติปัญญาหรือฉลาดมากนัก และยังบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแต่หลี่ฉางโซ่ก็ไม่เคยคิดว่าจะไร้เดียงสามากถึงเพียงนี้ พวกมันสมกับเป็นปลาที่ถูกสำนักบำเพ็ญประจิมหลอกเอาจริงๆชีวิตในทะเลย่อมสบายกว่าบนฝั่งอย่างแน่นอนไม่แปลกที่ในชาติก่อนๆหลายคนต่างเลือก ไปทะเลกัน แค่นอกเรื่องไปไกลแล้วหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วและกล่าวว่าทุกคนมีคำกล่าวในเผ่ามนุษย์ว่าควรปรับความเข้าใจกับ ศัตรูอย่าเก็บเอาไปคิดแค้นฝังใจวันนี้พวกเจ้ามาปิดล้อมข้าและข้าก็จะแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไร เกิดขึ้นแต่หากพวกเจ้าลงมือทำร้ายข้าจริงๆเจ้าจะต้องได้รับการแก้แค้นอย่างแน่นอนแล้วยิ่งไป กว่านั้นการแก้แค้นนี้จะมาถึงอย่างรวดเร็วมาก เฮ้อพวกเรายังไม่กลัวเผ่ามังกรด้วยซ้ำแล้วยังต้องกลัวเจ้า มนุษย์ปลาหญิงผู้บังคับบัญชาส่งเสียงกลด่าออกมาอย่างเย็นชาดวงตาปลาทั้งคู่ของนาง เปล่งแสงประหลาดออกมาในขณะที่นางร้องตะโกนว่าหยุดพูดกับเขาเสียทีลงมือฆ่ามันเลย ให้มันจบสิ้นกันไป หนึ่งเป็นชื่อปลาชนิดหนึ่งที่แหวกว่ายได้รวดเร็วมากมีตัวกลมปลายหางแบนหลังสีดำท้องสีขาวหรือเทาหัวเล็กแหลมปากมีหนวดมักจะอยู่ในแม่น้ำหนอง บึง ตอนที่294เจ้ากำลังมองหาเทพแห่งท้องทะเลแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้า2ทันใดนั้นแม่ทัพเผ่าทะเลที่มีมือเป็นก้ามปูคู่ใหญ่กระโดดจากทะเลขึ้นไปบนขอบเกาะร้าง แล้วโจมตีหลี่ฉางโซ่ทันทีหลี่ฉางโซ่ก็ก้าวถอยหลังไป2ก้าวอย่างไม่ลังเลและทันใดนั้นก็ยกมือ ขึ้นแล้วกดลงไป จากนั้นเขาก็ตะโกนว่ามือสังหารวิญญาณพันพิษ จู่ๆก็มีควันสีเขียวหนาทึบลอยออกมาจากแขนเสื้อของหลี่ฉางโซ่แล้วก่อตัวขึ้นเป็นรูป ฝ่ามือขนาดใหญ่ด้วยพลังเซียนจากนั้นก็เข้าปกคลุมไปทั่วแม่ทัพปู ราวกับว่ากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจทันใดนั้นอีกฝ่ายก็อ้าปากแล้วพ่นหมึกหนาทิบออกมา เขาไม่รู้ว่าแม่ทัพปูคือนักพรตเต่าปลาหมึกหรือไม่แต่พลังเวทของเขาก็สร้างมลพิษให้สิ่งแวดล้อมจริงๆบัดนั้นหมึกหนาก็กระจายออกไปในทันทีและพลุ่งพล่านออกมาราวกับคลื่น ปกคลุมควันหนาทึบที่หลี่ฉางโซปล่อยออกมาโดยตรงแล้วกวาดพัดเข้าหาหลี่ฉางโซ่หลี่ฉางโซ่รีบก้าวเท้าถอยกลับฉับไวแต่เขากำลังเพ่งจิตส่วนใหญ่ไปที่การควบคุมตุ๊กตา กระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต่าทั้งหกในทะเล พิษออกฤทธิ์จนเกือบจะสมบูรณ์ สายศีรษะเอ็นเอียงไปมาแล้วจู่ๆก็แหงนหน้าขึ้นและหงายหลังล้มลงไปกับพื้นทันที แล้วร่างที่ยืนอยู่บนพื้นผิวทะเลส่วนใหญ่ก็ร่วงลงไปในทะเลอย่างกระทันหัน ในเวลานี้เผ่าทะเลอีก 2-3 คนที่มีฐานพลังปราณสูงกว่าก็ยังรู้สึกเวียนหัวและสับสนเช่น กันฉับพลันนั้นพวกเขาทั้งหมดก็หมดสติกันไปทีละคน เกิดอันใดขึ้น ทะเลเป็นพิษ โอ้ไม่นะเราตกหลุมพรางแล้ว แล้วในเวลาเพียงสองอึดใจชนเผ่าทะเลหลายร้อยคนที่ยืนอยู่บนพื้นผิวทะเลจู่ๆพวกเขา ต่างก็จมลงไปในทะเลหรือลอยอยู่บนผิวทะเลแล้วพลอยหลับไปทีละคนพวกเขาทั้งหมดล้วนหมด สติ การใช้พิษก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งเช่นกันหลี่ฉางโซ่หมกมุ่นอยู่กับเต่านี้เพียงไม่ถึง200 ปีเท่านั้นเขาได้รับคำชี้แนะจากอาจารย์ที่ มีชื่อเสียงนอกจากนี้เขายังคิดค้นการวางยาพิษด้วยตัวเองแต่เขาก็แทบจะไม่ถูกนับว่าเป็นนัก วิชาการอาวุโสในแขนงวิธีการวางยาพิษในโลกบรรพกาล กุญแจสำคัญในการวางยาพิษให้กับเป้าหมายจำนวนมากคือการคำนวณระยะเวลาที่พิษจะ ออกฤทธิ์ส่งผลกระทบต่อศัตรูตามระดับฐานพลังความแข็งแกร่งของปราณวิญญาณและการ ต้านทาน หากคนหนึ่งล้มลงคนอื่นๆจะได้รับการแจ้งเตือนทันทีและเฝ้าระวังมากขึ้นทั้งยังมีโอกาส หลบหนีหรือลงมือดำเนินการเร่งด่วนในยามคับขันได้เช่นนั้นแล้วย่อมจะไม่ถือว่าวิธีการวางยาพิษนั้นยอดเยี่ยมหลี่ฉางโซ่ปรบมือจัดการเรียบร้อยแล้ว ข้าน่าจะจับตัวพวกเขาไปที่วังมังกรดีหรือไม่หลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและสงสัยว่าเขาควรจะละทิ้งความคิดนี้ไปดีหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นย่อมจะมีปัญหามากเกินไปในภายหน้าทั้งยังเสี่ยงที่จะเปิดเผยพิษที่เขาใช้ อีกด้วย ทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ยกมือขึ้นแล้ววางหลักฐานค่ายกลขนาดเล็กเพื่อสร้างเสริมค่ายกล แยกตัวขนาดใหญ่ ค่ายกลขนาดใหญ่เช่นนี้จะค่อยๆใช้พลังวิญญาณอย่างช้าๆและหลักฐานของค่ายกลขนาด เล็กจะยังคงอยู่ชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็จัดการควบคุมตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์และเริ่มงานยุ่งวุ่นวาย ใน ด้านหนึ่งเขาก็ทำความสะอาดยาสลบในน้ำทะเลและอีกด้านหนึ่งนั้นเขาก็วางยาพิษพวกมันได้ อย่างแม่นยำเขาสังหารหมู่ชนเผ่าทะเลที่มึนงงจนทำอะไรไม่ได้เหล่านี้จนหมดสิ้น ซากศพของปรมาจารย์เผ่าทะเลถูกโยนทิ้งไว้บนเกาะร้างอย่างรวดเร็วและกองรวมกัน ซ้อน กันจนกลายเป็นภูเขาขนาดย่อมๆเดิมทีหลี่ฉางโซ่จัดเตรียมตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ไว้มากกว่า40ตัวและยังมีทหารถั่ว พิษอีก 3,000 นาย เขาไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะไม่ให้โอกาสเขาเคลื่อนไหวใดๆอีกจึงนอนลงไปกับพื้น คราวนี้น่าจะไปทำตามขั้นตอนกันเลยดีกว่า จากนั้นเขาก็จัดให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต๋า3คนไปที่เกาะร้างพวกเขา หยิบปลาไม้ระฆังสะกดวิญญาณและแท่งไม้และเริ่มสวดพระสูตรเต๋าแห่งการหลุดพ้น มนตรา สังสารวัฏและมนตราขจัดภัยพิบัติและอำนวยพรแห่งเต๋าบางอย่าง ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ทั้งสองลงมืออย่างเด็ดขาดและปล่อยเพลิงสมาธิแท้เข้าครอบคลุมซากศพทั้งหมดในสถานที่นี้ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีเปลวเพลิงสีส้มพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและศพที่อยู่ภายในเปลวเพลิงนั้นก็ สลายหายไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์4ตัวก็คลานออกมาจากแขนเสื้อของตุ๊กตานักพรตเต๋ากระดาษแล้วเริ่มเป่าสวอหน้าและตีกลองมันไม่ได้ถูกจัดเตรียมมาเป็นพิเศษแต่นี่เป็นวงดนตรี พิเศษที่เคยบรรเลงเฉพาะที่ศาลสวรรค์พวกเขาเลยมาที่นี่เพื่อเป็นแขกพิเศษในวันนี้ เนื่องจากเผ่าทะเลไม่มีธรรมเนียมเผาเงินกระดาษที่หลุมศพหลี่ฉางโซ่จึงข้ามการไว้ทุกข์ และร้องไห้ได้เขาเฝ้าดูส่วนผสมคุณภาพสูงเหล่านี้กลายเป็นขี้เถ้าและกระจายไข่มุกสะกดวิญญาณ มากกว่า10 เม็ดออกไปเพื่อรวบรวมวิญญาณที่เหลืออยู่ ไร้ความรู้สึกใดๆในใจตั้งแต่ต้นจนจบ ข้าบอกแล้วว่าข้าคือนักพรตเต๋าไห่เซินหลี่ฉางโซส่ายศีรษะและเมื่อเปลวเพลิงดับลงเขาก็ยกมือขึ้นและกระจายกองขี้เถ้าปลิวออกไปในทะเล ในตอนนี้เหล่าตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์จากทั่วสารทิศได้มารวมตัวกันเป็นกองทัพ แล้ว แบ่งตัวออกเป็นสองกลุ่มพวกที่มีพลังเซียนมหาศาลจะพาทหารถั่วพิษไปยังที่ซ่อนที่พวกเขากำลัง ซุ่มซ่อนอยู่ด้วย จากนั้นพวกเขาก็คลานกลับไปในแขนเสื้อของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่ แล้วกลับไปที่เมืองอันสุยหลังจากนี้เขาจะแอบส่งพวกเขากลับไปที่สำนักตู้เซียน พลังเซียนของพวกเขาต้องได้รับการบรรจุพลัง ในขณะที่หลี่ฉางโซ่กำลังฆ่าปลาพร้อมให้บริการกระจายขี้เถ้าที่หน้าประตูวังมังกร บรรดาผู้อาวุโสและเสนาบดีสองสามคนแห่งหอเทียนหยาก็มารวมตัวกันรอบๆนักพรตเต๋าหนุ่มที่ เศร้าซึมทุกคนต่างพากันเกลี้ยกล่อมเขาอย่างอ่อนโยน ประมุขหอน้อยแขกของวังมังกรส่วนใหญ่ออกไปแล้วบัดนี้ได้เวลาที่เราต้องกลับไปแล้ว พวกเราได้ช่วยถามหาสหายเต๋าเขอเลอเอ๋อให้ท่านแล้วก่อนหน้านี้นางได้สังหารปีศาจ ทะเลในเมืองเทียนหยาไปจำนวนมากจึงถูกบิดามารดาตำหนิและกักบริเวณห้ามไม่ให้ออกไปที่ใดเป็นพันปี บ้านของเล่อเล่ออยู่ที่ใดกัน ประมุขหอน้อยวังมังกรแห่งนี้ไม่ยินดีบอกพวกเราจึงไม่รู้จริงๆขอรับ เฮ้อเปี้ยนจวงถอนหายใจยาวสายตาของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ตราบฟ้าดินยังคงมั่นนิรันดรการเมื่อเวลาผ่านไปข้าได้แต่หวังว่าสาวงามผู้นี้จะรู้ถึงความรักที่ข้ามอบให้นางเหตุใด บิดามารดาของเล่อเล่อถึงลงโทษนางเล่าหากพวกเขาต้องการลงโทษนางก็น่าจะขังข้าเอา ไว้เคียงข้างนางด้วยต่อให้เป็นเวลา 3,000 ปีหรือ 30,000 ปีข้าก็ยินดีจะรอ แขกทั้งหลายที่เพิ่งออกมาอดหัวเราะไม่ได้เหล่าพ่อบ้านแห่งหอเทียนหยามีท่าทีกระดากใน ขณะที่พวกเขาขอโทษผู้คนที่อยู่ในบริเวณโดยรอบๆประมุขหอน้อยพวกเรากลับกันก่อนเถิดไม่เช่นนั้นก็ดูเหมือนว่าวังมังกรจะโจมตีพวกเรานะขอรับ แต่เปี้ยนจวงก็ยังไม่ขยับใดๆหากท่านอยู่ที่นี่ก็จะไปหาสหายเต๋าเขอเลอเอ๋อไม่ได้จริงๆนะขอรับ ทันใดนั้นเปี้ยนจวงก็กระโดดขึ้นอย่างกระทันหันแล้วคว้าแขนชายชราพลางกระซิบว่าลุงฝู ไปกันเถิด ในยามนั้นพวกเขารู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกทันทีแล้วรีบพาเปี้ยนจวงออกไปจากวังมังกรทะเลบูรพา พวกเขาเหล่านี้บินออกจากทะเลไปอย่างรวดเร็วแล้วเร่งขับเคลื่อนเรือสมบัติให้ไปถึงสุดขอบโลกโดยเร็วสิ่งที่พ่อบ้านหอเทียนหยากล่าวนั้นมิได้ทำให้เปี้ยนจวงตกใจจริงๆเผ่ามังกรได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเปี้ยนจวงแล้วหากไม่ใช่เพราะบัญชาขององค์ชายอาวอีก่อน หน้านี้เหล่าปรมาจารย์เผ่ามังกรก็คงจะลงมือโยนเจ้าคนไม่เอาฐานผู้นี้ออกจากวังผลึกแก้วแล้ว เปี้ยนจวงคอยเฝ้าประตูที่งานอภิเษกตลอดงานเป็นเวลา12 ปี แม้เขาจะมีใจแน่วแน่แต่ก็น่าเบื่อจริงๆก่อนหน้านี้เปี้ยนจวงได้รับเทียบเชิญให้ไปที่วังมังกรนั้นเป็นสิ่งมงคลทว่าเมื่องานอภิเษกสิ้น สุดลงผลของเทียบเชิญก็ลดลงอย่างมาก ในที่สุดพวกเขาก็ไม่มีปัญหาใดๆกับเผ่ามังกรและมาถึงบริเวณใกล้เสาสวรรค์ที่งดงามได้ สำเร็จ เมื่อเห็นเมืองเทียนหยาที่สง่างามและคึกคักอยู่ในสายตามาแต่ไกลแล้วทว่าผู้อาวุโสก็ ขมวดคิ้วแล้วยกมือขึ้นเพื่อออกคำสั่งให้หยุด มองจากระยะไกลร่างที่บินอยู่เหนือเมฆนั้นเป็นหญิงชราที่มีผมสีขาว ทันใดนั้นเปี้ยนจวงก็ตื่นเต้นและร้องตะโกนว่านั่นเล่อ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  เหล่าผู้อาวุโสและพ่อบ้านต่างก็มีเส้นเลือดปูดโปนออกไปทั่วหน้าผากและเงียบงันทันที นี่คือหญิงชราที่ประมุขหอน้อยกำลังห่วงหาอย่างนั้นหรือ นางใช้เวทมนต์อันใดหรือไม่ ทว่าโชคดีที่โดยไม่ต้องรอให้เหล่าปรมาจารย์แห่งหอเทียนหยาลงมือสังหารโดยตรง เปี้ยน จวงก็ร้องตะโกนในช่วงครึ่งหลังประโยคว่า นางเป็นหญิงชราที่อยู่เคียงข้างเล่อเล่อในวันนั้น ยามนั้นผู้คนที่อยู่ข้างๆเขาก็พลันถอนหายโล่งอกประมุขน้อยทำให้พวกเขาตกใจอย่างยิ่ง